ไปกันที่เรื่องแปลกๆสักเรื่องหนึ่งในแวดวงการเมือง
ค่ะ อืม
การเมืองเรื่องวัคซีนนะ
ตอนนี้เป็นเดี๋ยววัคซีนถ้าจะทะเลาะกันก็เรื่องจัดสรรวัคซีนนี่แหละ
นี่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  ตอนเช้า เช้าเมื่อวาน
ค่ะ
เช้าเมื่อวานคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์ในรายการของเราเนี่ยแหละ
ใช่
ก็บอกว่า อำนาจ ในการบริหารจัดการเรื่องโควิด ขณะนี้เบ็ดเสร็จและเด็ดขาดมันอยู่ที่ศบค
ศบค
ศบคจะเอาอย่างไร
บอกมา
บอกมา
เดี๋ยว action
กระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่รับออเดอร์ไปดำเนินการ
ถ้าจะให้จัดหาก็จะไปจัดหาให้อืม
โอเค ดังนั้นอย่าถามเรื่อง โควต้าวัคซีน
ค่ะ
ต้องไปถามศบค
ค่ะ
โอเค
อืม
ซุ้มเสียงสำเนียงที่คุณอนุทินพูดออกมานั้นหลายคนก็จับอารมณ์จับความรู้สึกได้เยอะนะ
ค่ะ
พอตกบ่ายๆ
อืม
พอตกบ่ายๆสสภูมิใจไทยสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณณัชนนท์ศรีก่อเกลือนะคะ สสสงขลา กับคุณสวัสดิ์มาไพศาลศิลป์ สสกาญจนบุรีแห่งพรรคภูมิใจไทย
มีอีกหนึ่งจากพลังประชารัฐไปผสมลงด้วย
ใช่ค่ะก็คือสสสัตรานะคะศรีปานเป็นสสสงขลาพลังประชารัฐ
แต่ไฮไลท์อยู่ที่สองสสภูมิใจไทย
อืม มาแถลง
ลูกพรรคของหมอหนูนั่นแหละ
มาแถลงหรือมาโวยได้ไหมเรื่องจัดสรรวัคซีนไม่เป็นธรรม
แต่สังเกตไหมไม่ได้โวยคุณอนุทินไม่ได้โวยกระทรวงสาธารณสุข
เอาก็ใครรับผิดชอบ
เขาจี้ไปที่ศบค
ก็นี่ไง
เรื่องการจัดสรรวัคซีน
ใช่ เพราะอยู่ในแม่สบคไง
ดังนั้นจะไปกันที่
ไปกันที่คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สสสงขลาพรรคภูมิใจไทย สวัสดีค่ะ คุณณัชนนท์คะ
สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีครับพี่หมาแก่พี่แมวสาวครับสวัสดี
โอ้
ค่ะ
ครับ
ครับครับ ภูมิใจไทยเล่นอะไรอ่ะ
เออ มาเปิดแถลงเลยเนี่ย
ภูมิใจไทยเล่นอะไรอ่ะ
จี้ศบคเลยจัดสรรวัคซีนไม่เป็นธรรม
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงจิ้มไปที่ศบคเรื่องโควต้าวัคซีนเล่นอะไรฮะ
เอ่อไม่ใช่ภูมิใจไทยเล่นอะไรครับถามว่าสสสงขลาเล่นอะไร
เออได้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 อ่ะ
อ่างั้น
เพราะอะไร
สส
ก็เข้าประเด็นเลย สสสงขลา
สสสงขลาพรรคภูมิใจไทยเล่นอะไรเออ
เล่นอะไร
เออ
เออ
เพราะว่าผมเองนะครับพี่ดนัยครับที่สงขลาผมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เอ่อได้การจัดสรรวัคซีนน้อยมาก
ครับ
ค่ะ
เรามีประชากรทั้งหมดล้านสี่แสน โดยประมาณนะครับ
โอเคกลมๆล้านสี่แสนคนอ่ะโอเค
ค่ะ
ครับ แล้วต้องต้องได้รับวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งล้านคน
ครับหนึ่งล้านคนครับ
และ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาสงขลาได้รับวัคซีนที่ได้รับการฉีด สองหมื่นเจ็ดพัน คน
ค่ะ
ครับ
และ ต้องรับวัคซีนอีกประมาณ เก้าแสน คนที่จะรอรับและเดือนหน้าเดือนมิถุนาเนี่ย
ครับ
สงขลาเราจะได้รับโควต้าแค่ ห้าหมื่นแปดพัน คน
ในเดือนมิถุนายนได้แค่ห้าหมื่นแปดพันอืม
ใช่ครับ
อืม
ครับผม
อืม
กรกฎาคม ห้าหมื่นแปดพัน
อืม
นะครับและก็เดือนสิงหา
อืม
สองแสน
อืม
สองหมื่น
อ่ะสองแสนสองกลมๆอ่ะสองแสนสอง
อ่ะสองแสนสอง
ใช่ครับและเดือน
อ่าอ่าอ่า
สิงหา
สุดท้ายก็คือกันยาหกแสน นะครับ
อ่ะหกแสนอ่ะกลมๆหกแสน
หกแสนเพราะฉะนั้นพอเรามาดูตัวเลขพี่ดนัยครับถามว่าไอเดือนสุดท้ายเนี่ยหกแสนคุณหกแสนคนเนี่ยคุณจะฉีดกันยังไง
อืม
อืม
เพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อย
อืม
ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับกระบวนการตั้งแต่การตรวจสอบประวัติซักประวัติการฉีด
ครับ
จนการนั่งรออีกครึ่งชั่วโมง
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมเองในฐานะที่เป็นสสสงขลานะครับได้เห็นปัญหาในจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดใหญ่เป็นคลัสเตอร์อีกหลายคลัสเตอร์ที่กำลังแพร่กระจายและ มีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงสุดในภาคใต้
ครับ
และเป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนที่มีด่าน ไม่ว่าจะเป็นด่านประดังเบซาที่สะเดาด่านสะเดาด่านประกอบที่อำเภอนาทวีที่พี่น้องคนไทยจากประเทศมาเลเซียเนี่ยต้องเดินทางเข้ามากักตัวในพื้นที่ตำบลสำนักขาม
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาในสงขลาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดและคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยใช้ความพยายามสูงสุดในการป้องกัน
ครับ
ผมเองก็เป็นหนึ่งในการทำงานไม่ว่าจะเป็นใช้รถ โฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นงบส่วนตัวผมและพยายาม
ครับ
รณรงค์ในโครงการสงขลาอย่าดื้อ
ครับ ครับ
ใส่แมสล้างมือรักษาระยะห่าง
ครับ
นี่คือภารกิจที่พวกเราทำได้ครับ
โอเคโอเคตัดกลับมาที่วัคซีน
แต่ในเรื่องของ แต่ในเรื่องของวัคซีนวันนี้ พวกผมไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องจากใครได้
ครับ
ต้องยอมรับนะครับผมพรรคภูมิใจไทยเนี่ยหัวหน้าพรรคอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย โดยสายงานและโดยทั่วไปคนคิดว่าณัฐนนท์ก็ไปคุยกับท่านอนุทินก็จบ
นั่นสิ
ค่ะอืม
นั่นสิ
แต่ว่าวันนี้ครับอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการวัคซีนอยู่ที่ใครครับพี่ดนัย
ค่ะอยู่ที่ใครคะ
อยู่ที่สบค
อยู่ที่ใครฮะ
อืม
ศบคอ่า
ใช่ผมไปเรียกร้องจากท่านอนุทินโดยความเป็นส่วนตัวเนี่ยถามว่าผิดช่องทางไหมครับผิดช่องทางท่าน
อืม อืม อืม
อืม
อนุทินก็ต้องไปต่อรองให้ผมใน ในที่ประชุมศบคเพราะฉะนั้นเองวันนี้ผมขอทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลา
อ่า ครับ
ค่ะ
ในการเรียกร้องไปยังศบคโดยมีเพื่อนสมาชิกยศวัฒน์มาไพศาลสินกาญจนบุรี
โอเค ครับ
ศักดาศรีปานและสสเอจากปทุมธานีสสอีกหลายคนนะครับสสปาล์มที่ฝากว่าท่าน ช่วยถามหน่อย นะครับนี่ก็คือผมก็เลยบอกว่าวันนี้
ครับ
ณัฐนนท์ภูมิใจไทยทำอะไรอยู่ผมทำหน้าที่สส
ครับ โอเค
เป็นปากเป็นเสียง
ครับ
ให้กับประชาชน พี่หมาแก่ครับวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะประธานเนี่ยได้รับการจัดสรรมาแค่นี้ถามว่าผู้ว่าจะกล้าทวงไหมครับ
ครับ ครับ
สาธารณสุขจังหวัดสงขลานี่กล้าจะไปแย้งไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ
คนที่ต้องออกไปแย้งวันครับผม
ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพครับที่เขาตั้งคำถามเอาเอากับคุณณัชนนท์ว่าภูมิใจไทยเล่นอะไรสสภูมิใจไทยกำลังเล่นอะไรนะฮะ
ครับ
มันเป็นจังหวะที่ ภูมิใจไทยถูกยึดอำนาจทางด้านของการสาธารณสุขทางด้านโควิดไปโดยสิ้นเชิงนะฮะ เท่านั้นแหละเขาก็เลยต่อยอดกัน
วันนี้ อ๋ออ๋อแม่แม่ครับคือวันนี้จริงๆแล้วนะหัวหน้าพรรคเนี่ยท่านอนุทินเนี่ยบอกพวกผมตลอดว่าวันนี้ การแก้ปัญหาของโควิดมันเป็นปัญหาระดับชาติ
ค่ะ
ท่านนายกเป็นประธานและใช้กฎหมายหลายตัวไปรวบรวมอยู่ในศบคไอ้นี่ก็เป็นหน้าที่มันเป็นภาพรวมของประเทศ
ครับ ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเองก็เป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติเหมือนที่ท่านหัวหน้าให้สัมภาษณ์
ครับ
เพราะฉะนั้น พวกผมในฐานะที่จะเป็นคนรับฟังเสียงชาวบ้านวันนี้
อืม
ผมก็จะไปบอกใครครับก็ต้องบอกศบค
อืมอืม
บอกด้วย
อืม
มารยาทครับผมไม่ได้ไปกล่าวหาท่านนายก
โอเค ครับ
ไม่ได้ไปหากล่าวหาศบคแต่เป็นการเรียกร้องว่าวันนี้มันถึงเวลาที่
โอเค โอเค ครับ ครับ
ต้องไปดูความเป็นจริงแต่ละพื้นที่ครับ
ครับ โอเคเอาเอา
อ่ะ
ชัดเจน
อ่ะรับทราบเข้าใจ
คิดว่าคิดว่าสงขลาคนจะได้รับการจัดสรรประมาณสักเท่าไหร่ฮะในเดือนตั้งแต่เดือนมิถุนา
ณวันนี้มิถุนายนนี้อย่างน้อยหนึ่งแสนโดสครับ
ควรจะหนึ่งแสน
อืม แต่นี่ได้แค่ห้าแปดอืม
ครับเพราะว่าตอนนี้มีการขึ้นทะเบียนไว้ประมาณเกือบสองแสนกว่า
ค่ะ
อืม
พี่ดนัยรู้ไหมครับว่าการทำงานที่สงขลามันยากขนาดไหน
อืม
คนเนี่ยไม่กล้าฉีด
อืม
วันนี้อสมกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกเราเนี่ยระดมลงไปในพื้นที่ผมเองใช้รถแห่
ครับ
วันนี้ชาวบ้านเปลี่ยนใจมาฉีด
อืม
นะครับพอเปลี่ยนใจมาฉีดพอถึงเวลาวันที่จะถึงเวลาฉีดถ้าไม่มีวัคซีนอะไรจะเกิดขึ้นครับ
ไม่มีให้ฉีด อืม
หนึ่งเขาก็ด่าสส เขาก็ด่าผู้ว่าเขาก็ด่าอสมทุกคนที่ปฏิบัติงานเนี่ยจะโดนชาวบ้านด่าหมด
อืม
รวมไปถึงผู้นำรัฐบาลรวมไปถึงหัวหน้าพรรคผม
โอเค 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 คนซื้อวัคซีนใครรับผิดชอบฮะ ในช่วงที่ผ่านมาใครรับผิดชอบเรื่องซื้อวัคซีนฮะ
อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่ากระบวนการวัคซีนเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวพวกผมเองเนี่ย
อืม
ไม่ทราบเลยว่ากระบวนการการพิจารณาวัคซีนแต่ละตัวการเข้ามามีหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไร
โอเคได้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 
แต่วันนี้ เหมือนที่ผมบอกพี่นายครับเราไม่ต้องไปถามคนอื่นแล้วครับ
ฮะ ครับ
ศบคในฐานะที่
โอเค
ที่กำกับบริหารดูแลจัดการเนี่ย
โอเคครับครับ
คุณให้คำตอบแค่นี้ผมคิดว่าน่าจะโอเค
ครับ
ค่ะ
โอเค
แล้ววันนี้ได้คำตอบหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
วันนี้พอจะได้คำตอบหรือยังคะ หลังจากเมื่อวานแถลงเปิดกันไปสักขนาดนั้นค่ะ มีคำตอบมาบ้างหรือยังคะ
คำตอบที่ได้รับก็คือ เสียงสะท้อนจากท่านนายกรัฐมนตรีและศบค
ค่ะ
และคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบอกว่าท่านนายก ได้รับทราบถึงประเด็นที่สสหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเรียกร้องไปก็ขอ
โอเค
อ่า
ให้มีการทบทวนหลายประเด็น
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะการเกลี่ย
ครับ ครับ
หลักเกณฑ์ในการจัดสรรวัคซีนบุคคลเสี่ยงนะครับและก็ หลักเกณฑ์ในการติดเชื้อต่างๆผมคิดว่าวันนี้เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่นายท่านนายกเปิดใจ
โอเค ครับครับโอเคครับครับครับ
พวกผมเองนะครับ ผม
ค่ะ
พวกผมเองก็บอกว่าวันนี้พวกผมไม่ใช่พวกหิวแสงครับ
อืม
อ่ะ
แต่เป็นพวกที่กระหายในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องวัคซีน
อืม ครับครับครับโอเคไม่ได้
อ่ะโอเค
นะครับ
หิวแสง
รับทราบ รับทราบค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ณัชนนท์
นะคะคุณณัชนนท์
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะคะ
สวัสดีครับ
สสสงขลาพรรคภูมิใจไทย
นี่แต่ก็แปลกนะ คุณณัชนนท์อธิบายแทบตายที่จริงนะเมื่อวานก็ก็อธิบายแทบตายเหมือนกันนะเอ๊ะแต่ทำไมนะ ในสังคมเนี่ยเขาจับแค่ประเด็นเดียว เขามองข้ามประเด็นสงขลาได้โควต้าวัคซีนเท่าไหร่นะ
เออ
เขาไปจับประเด็นเดียว
เออ
ถ้ามีปัญหาวัคซีน ไปร้องที่หมอหนู ผิดช่องทาง
เออ
ต้องจิ้มไปที่ศบค
สบค เท่านั้น
เท่านั้นหมอหนูไม่เกี่ยว
เออ แมสเสจนี้มันออกไปแล้วนะ แล้วตอนนี้คนจะรับรู้รับทราบแบบนี้แล้วนะ ถ้าอยากจะถามเรื่องวัคซีนไม่ต้องถามหมอหนูนะ
โดยเฉพาะ คนภูมิใจไทย ต้องประสานเป็นเสียงเดียวกันแน่ๆต้องศบคโอลี่
สบค โอลี่ โอลี่อืม <laughs> ที่อื่นไม่ได้
เราลากเป็นประเด็นการเมืองได้ไงเนี่ย
อ้าว
เอ้าพักเถอะ
ไม่ใช่การเมืองเหรอ อ่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อนะคะ
ครับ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 